เมนูของแม่วันนี้เมนูข้าวผัดกุ้งน้ำพริกเผาค่ะหอมๆตามด้วยกุ้งปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลืองที่บ้านจะนิยมใช้ซอสถั่วเหลืองเพราะว่ารสชาติกลมกล่อมกำลังพอดีสาวจะเป็นคนจัดหามาไว้ให้แม่บอกว่าปรุงอาหารอร่อยสำหรับแม่ทำได้ทุกอย่างแล้วแต่ลูกจะจัดหามาให้ตอนนี้ก็ใส่น้ำพริกเผาค่ะทุกคนน้ำพริกเผาบอกได้เลยอร่อยเมื่อเราใส่น้ำพริกเผาลงไปแล้วเราก็ทำการผัดค่ะให้น้ำพริกเผาคลุกเคล้าเข้ากับกุ้งผัดค่ะผัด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 ให้กุ้งพอสุกๆค่ะนี่คือความสุขของแม่ที่ได้ตื่นเช้ามาทำกับข้าวให้ลูกๆทานค่ะทุกคนแม่แม่บ้านไหนมองหากับข้าวทำให้ลูกทานแนะนำเลยกุ้งน้ำพริกเผาค่ะกุ้งพอสุกเราก็ใส่ข้าวข้าวผัดจะให้อร่อยต้องแช่ไว้ในประมาณสิบห้านาทีค่ะเมื่อใส่ข้าวลงไปแล้วตามด้วยผงดีเพิ่มรสชาติของข้าวผัดให้อร่อยตามด้วยน้ำตาลทรายอีกเล็กน้อยตามด้วยทาคุมิอีกหนึ่งเพื่อให้ข้าวผัดของเรามีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้นใส่ทุกอย่างครบแล้วทีนี้เราก็มาทำการผัดค่ะทุกคนสำหรับข้าวผัดที่อร่อยเราจะต้องใช้น้ำมันไม่ต้องเยอะเพราะว่าถ้าเราใส่น้ำมันเยอะข้าวจะแฉะไม่อร่อยเมื่อใส่ทุกอย่างครบตอนนี้แม่ก็ผัดไปเรื่อยๆเพื่อให้ข้าวและน้ำพริกเผาคลุกเคล้าเข้าด้วยกันสีสันแล้วบอกเลยว่าอร่อยมากแนะนำเลยค่ะเมนูนี้
เป็น เจียวกระเทียม ทาคุมิค่ะ ทาคุมิ ลูกดี เธอแม่ มาก อย่าง ทำ เมื่อมาก ผัดผัดผัด ค่ะ สำหรับ ข้าวผัด เมื่อ ค่ะ ตู้เย็น ค่ะ เพื่อที่ อร่อย รอบ เมื่อ สำหรับ เพราะว่า ค่ะ เห็นกัน แนะ สำหรับ
แม่ๆที่มองหากับข้าวอร่อยให้ลูกๆทานบางเมนูที่แม่ทำก็ได้มาจากการที่แม่ไปเยี่ยมชมผลงานของเพื่อน
ค่ะ จาก เมนูไหน
ไหนน่าอร่อยลูกชอบทานแม่จะนำมาทำให้ลูกๆทานกันค่ะสำหรับเมนูข้าวผัดน้ำพริกเผานี่เป็นครั้งแรกของแม่ค่ะทุกคนแม่มั่นใจว่าลูกๆของแม่จะต้องชื่นชอบแน่นอนเพราะว่าไม่ได้ใส่ผักสำหรับน้ำพริกเผาก็เป็นน้ำพริกเผาที่แม่ซื้อติดตู้เย็นไว้อยู่แม่ชอบทำเมนูผัดหอยลายน้ำพริกเผาและเมนูต้มยำบ่อยๆได้จากในตู้เย็นค่ะหลังจากเราผัดมาได้สักพักทุกคนขาดูสิคะหน้าตาน่ากินน่ากินค่ะขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากสะดวกสะดวกสำหรับเมนูนี้ถ้าเพื่อนเพื่อนๆไม่มีกุ้งเราก็สามารถใช้วัตถุดิบอย่างอื่นทดแทนจะอร่อยเหมือนกันค่ะแต่บังเอิญในตู้เย็นแม่มีกุ้งแม่ก็เลยลองใช้กุ้งมาผัดตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนน่ากินน่ากินมากเมนูข้าวผัดน้ำพริกเผาถ้าได้ใบโหระพาน่าจะอร่อยเลยวิ่งเข้าไปในสวนหลังบ้านค่ะไปเก็บใบโหระพามาได้
แม่ สำหรับ เยอะ เขาแล้ว เลยหา ค่ะ สำหรับค่ะ สำหรับ ก็ได้ ดู ค่ะ แม่
สาม สี่ใบโรยใส่พอหอมๆค่ะทุกคนสีสันจะได้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นไปก็ไม่ดีเพราะลูกสาวไม่ทานพอเราใส่ใบโหระพาลงไปข้าวผัดเราก็หอมหอมกินอีกแล้วค่ะตอนนี้แม่ครัวหิวแต่อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเมนูที่แม่ทำแม่ไม่ได้ทานนะเพราะทุกๆเช้าของแม่แม่จะต้องควบคุมอาหารแต่แม่ชอบทำของอร่อยให้ลูกเพราะว่าลูกๆชอบทานฝีมือของแม่ค่ะผัดอีกสักหน่อยนะคะเพื่อให้ใบโหระพาของเราสุกนิดนึงเพื่อนบ้านไหนที่มาเจอคลิปนี้แล้วชื่นคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ในทุกๆเช้าค่ะทุกคนนี่น่ากินมากบอกได้เลยอร่อยแน่นอนคือเมนูข้าวผัดกุ้งน้ำพริกเผาของแม่เจี๊ยบจ้า
เอามา ใส่เยอะ ผัก น่า หิว นะคะ อาหาร ทาน ค่ะ สำหรับเพื่อน ฝากชอบ มาดูกัน นี่คือ สำหรับ
เพื่อนๆบ้านไหนมาเจอคลิปนี้แล้วหิวข้าวแม่ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆอยู่ใกล้ก็แวะมาทานด้วยกันก่อนตอนนี้ข้าวผัดของแม่สุกแล้วแม่ขอตัวไปหาจานก่อนจ้าแล้วมาแล้วจานของแม่ตักเสิร์ฟค่ะทุกคนว้าวน่ากินมากค่ะทุกคนข้าวผัดกุ้งน้ำพริกเผาฝีมือเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะคลิปต่อไปแม่จะทำเมนูอะไรให้ลูกๆทานทุกเช้าเพื่อนๆสามารถเข้ามาเยี่ยมเมนูอร่อยของแม่ได้สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ไทย ได้ มา ว้าว ขอบคุณแม่ คะ ทุก ชม ค่ะ